สวัสดีค่ะ พบกับ IMCTNEWS Podcast ประจำวันที่ 19 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 กับดิฉันสรัญธร แก้วเวียงชัยค่ะ วันนี้เริ่มกันที่กองทัพปลดแอกประชาชนจีน ได้ส่งเครื่องบินรบหลักบางส่วนมายังประเทศไทย ในขณะที่กองทัพอากาศของทั้งสองประเทศ พร้อมที่จะเริ่มการฝึกซ้อมร่วมเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่าการแลกเปลี่ยนฉันมิตรและการเผชิญหน้าระหว่างนักบินทั้งสองฝ่ายจะเพิ่มความไว้วางใจซึ่งกันและกันทางทหารรวมถึงเพิ่มทักษะด้วยก่อนการซ้อมรบร่วมกองทัพอากาศที่ใช้ชื่อว่า Falcon Strike 2024 ซึ่งมีกำหนดจัดขึ้นตั้งแต่วันอาทิตย์จนถึง 29 สิงหาคม ตามการเปิดเผยของกองทัพอากาศไทย กองทัพจีนทั้งหมดที่เข้าร่วมได้เดินทางมาถึงฐานทัพอากาศไทยที่จังหวัดอุดรธานีแล้วและดำเนินการฝึกบินแบบปรับตัวได้เมื่อวันศุกร์ตามรายงานของสถานีโทรทัศน์ CCTV ค่ะกองทัพอากาศ PLA ส่งเครื่องบินทหารหลายประเภทรวมถึงเครื่องบินขนส่งขนาดใหญ่ Y-20 เครื่องบินขับไล่ J-10C และเครื่องบินขับไล่ J-10S รวมถึงเครื่องบินทิ้งระเบิด JH-7A มาร่วมซ้อมรบด้วยผู้สังเกตการกล่าวว่าเครื่องบินรบเหล่านี้เป็นส่วนสำคัญของกองทัพอากาศ PLA ในด้านการขนส่งทางอากาศการรบทางอากาศสู่อากาศและการรบทางอากาศสู่พื้นดินด้านฟู่เฉียนเฉาซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการบินทางทหารของจีนระบุเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะว่าเป็นที่คาดหวังว่าเครื่องบินรบของทั้งสองประเทศจะจัดการฝึกซ้อมเผชิญหน้าและแลกเปลี่ยนของนักบินระหว่างกองทัพอากาศทั้งสองโดยคาดหวังว่าจะเพิ่มพูนความไว้วางใจซึ่งกันและกันและเพิ่มทักษะด้วยค่ะ มาต่อกันที่เรื่องของหนี้สินทั่วโลกที่ทำสถิติใหม่ในไตรมาสแรกของปี 2024 ที่เพิ่มขึ้น 1.3 ล้านล้านดอลลาร์ในเวลาเพียง 3 เดือนค่ะการกู้ยืมที่ท่วมท้นนี้เป็นแนวโน้มที่แพร่หลายในประเทศต่างๆทั่วโลกในขณะที่สหรัฐอเมริกาและญี่ปุ่นเป็นผู้ที่ก่อหนี้มากที่สุดในกลุ่มประเทศเศรษฐกิจที่พัฒนาแล้วขณะที่จีนอินเดียและเม็กซิโกกลับมีส่วนแบ่งที่ใหญ่ที่สุดในตลาดเกิดใหม่โดยรวมแล้วอัตราหนี้สินมีอัตราส่วนต่อ GDP ทั่วโลกอยู่ที่ร้อยละ 133 เนื่องจากต้นทุนการชำระหนี้ที่สูงขึ้นและภาระหนี้ที่เพิ่มขึ้นยังคงสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนับตั้งแต่มีการระบาดใหญ่ของโควิด -19 หนี้ก็เพิ่มขึ้น21%หรือเพิ่มขึ้น 54.1 ล้านล้านดอลลาร์ทั่วโลกค่ะปัจจุบันส่วนแบ่งหนี้ที่ใหญ่ที่สุดถือโดยบริษัทที่ไม่ใช่สถาบันทางการเงินอยู่ที่ 94.1 ล้านล้านดอลลาร์ในขณะที่การกู้ยืมของรัฐบาลตามมาติดๆที่ 91.4 ล้านล้านดอลลาร์ขณะเดียวกันภาคการเงินมีหนี้ 70.4 ล้านล้านดอลลาร์และครัวเรือนมีหนี้ 59.1 ล้านล้านดอลลาร์มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจทำให้มีการกู้ยืมเพิ่มขึ้นจำนวนมากและก็ทำให้เศรษฐกิจหลายแห่งอยู่ในสถานะที่ไม่ปลอดภัยมากขึ้นในอเมริกาค่าใช้จ่ายในการชำระหนี้ตอนนี้มีมากกว่าการใช้จ่ายด้านการป้องกันประเทศและค่าใช้จ่ายด้านดอกเบี้ยก็จะสูงขึ้นอีกส่งผลให้รัฐบาลต้องเพิ่มภาษีหรือลดการใช้จ่ายเพื่อจัดการกับหนี้ซึ่งจนถึงขณะนี้ยังไม่มีพรรคการเมืองใดที่มียุทธศาสตร์ที่มีความหมายในการจัดการกับความยั่งยืนทางด้านการคลังของประเทศค่ะ มาต่อกันที่เยอรมนีค่ะซึ่งเป็นผู้ให้การสนับสนุนทางทหารรายใหญ่อันดับ 2 แก่ยูเครนในเนโตรองจากสหรัฐอเมริกาซึ่งที่ผ่านมาได้บริจาคเงินกว่า 10.2 พันล้านยูโรในรูปแบบความช่วยเหลือด้านอาวุธตามรายงานของ Kiwi Institute for the World Economy มาตรการฉุกเฉินเพื่อประหยัดงบประมาณของรัฐบาลเยอรมนีส่งผลให้ต้องระงับความช่วยเหลือทางทหารต่อยูเครนซึ่งไม่เพียงแต่กระทบความช่วยเหลือในอนาคตเท่านั้นแต่ยังส่งผลกระทบต่อการส่งมอบอาวุธอุปกรณ์และกระสุนของกระทรวงกลาโหมเยอรมนีตามที่ได้สัญญากับยูเครนเอาไว้ค่ะตามรายงานของกระทรวงกลาโหมที่อ้างโดยสื่อเยอรมนีคำขอของยูเครนสำหรับชิ้นส่วนอะไหล่สำหรับปืนครกที่จัดหาโดยเยอรมนีนั้นยังไม่ได้รับการตอบสนองส่งผลให้กองกำลังของยูเครนต้องปลอดจากปืนครกในการรุกภูมิภาคเคิร์สของรัสเซียกรณีนี้เป็นหนึ่งใน 30 โครงการที่ให้การสนับสนุนตามลำดับความสำคัญมูลค่ากว่า 3,000 ล้านยูโรหรือประมาณ 3.3 พันล้านดอลลาร์ที่ยังเหลืออยู่ซึ่งยังไม่ได้บรรจุในงบประมาณรวมถึงส่วนอื่นๆไม่ว่าจะเป็นระบบป้องกันภัยทางอากาศปืนใหญ่และระบบโดรนการจัดหาจากคลังของกระทรวงกลาโหมไม่สามารถรับประกันได้ตามแผนที่วางไว้และสัญญาไว้ตามรายงานของกระทรวงกลาโหมได้ระบุค่ะพร้อมเตือนว่าการสนับสนุนยูเครนโดยรวมนั้นตกอยู่ในความเสี่ยงค่ะ มาต่อกันที่กระทรวงพาณิชย์ของจีนที่ประกาศว่าจะคุมเข้มการส่งออกแอนติโมนีหรือพลวง ซึ่งเป็นสินแร่ที่ใช้ในผลิตภัณฑ์หลากหลายประเภท ตั้งแต่แบตเตอรี่ไปจนถึงอาวุธค่ะการควบคุมการส่งออกแร่พลวงจะเริ่มมีผลบังคับใช้ตั้งแต่ 15 กันยายน เพื่อปกป้องความมั่นคงและผลประโยชน์ของจีน และเพื่อปฏิบัติตามพันธกรณีระหว่างประเทศเกี่ยวกับการไม่แพร่ขยายอาวุธนิวเคลียร์ กระทรวงพาณิชย์จีนยังระบุค่ะว่าผู้ใดต้องการส่งออกแร่นี้ในรูปแบบต่างๆจะต้องยื่นขอใบอนุญาตค่ะยังไม่เป็นที่ชัดเจนในทันทีว่าจะปิดกั้นการส่งออกในระดับใด แม้คำว่าไม่แพร่ขยายอาวุธนิวเคลียร์จะระบุว่าอาจรวมถึงการใช้งานที่เกี่ยวข้องกับอาวุธด้วยคำอธิบายสั้นๆของกระทรวงพาณิชย์จีนระบุว่าการส่งออกที่สอดคล้องกับกฎระเบียบจะได้รับการอนุญาตแต่รัฐบาลจีนจะคัดค้านประเทศที่ใช้สินแร่จากจีนเข้ามาเกี่ยวข้องกับกิจกรรมทำลายอธิปไตยความมั่นคงและผลประโยชน์ในการพัฒนาของจีนแต่กระทรวงไม่ได้ระบุว่ากิจกรรมดังกล่าวคืออะไรค่ะการควบคุมยังครอบคลุมถึงเทคโนโลยีการถลุงและการแยกแร่เครื่องจักรและรายการอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับแร่ชนิดนี้ซึ่งเป็นวัสดุที่แข็งเป็นพิเศษก่อนหน้านี้จีนได้กำหนดมาตรการควบคุมการส่งออกแกเลียมและเจอร์เมเนียมซึ่งเป็นโลหะ2ชนิดที่ใช้ในชิปคอมพิวเตอร์และเซลล์แสงอาทิตย์เมื่อปีที่แล้วโดยระบุว่าเป็นไปเพื่อปกป้องความมั่นคงแห่งชาติด้านสหรัฐก็ได้คุมเข้มจีนในการเข้าถึงเซมิคอนดักเตอร์ขั้นสูงและเทคโนโลยีอื่นๆของสหรัฐโดยเหตุผลด้านความมั่นคงเช่นกันค่ะ ปิดท้ายวันนี้กันที่เรื่องของการเมืองสหรัฐอเมริกาค่ะที่การประชุมใหญ่ของพรรคเดโมแครตประจำปี 2024 ที่กำลังจะเริ่มขึ้นที่นครชิคาโกรัฐอิลลินอยส์เพื่อเสนอชื่อผู้ที่จะเป็นตัวแทนพรรคชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐพรรคเดโมแครตได้วางตัวสมาชิกพรรคหลายคนที่จะขึ้นกล่าวปราศัยในช่วงเวลา 4 วันข้างหน้าก่อนที่จะประกาศชื่อผู้ที่จะเป็นตัวแทนพรรคถ้าไม่มีอะไรพลิกโผรองประธานาธิบดีกมลาแฮร์ริสจะได้รับการเสนอชื่อให้ชิงตำแหน่งประธานาธิบดีโดยมีผู้ว่าการรัฐมินนิโซตาทิมวอลซ์ลงสมัครคู่กันค่ะในพิธีเปิดการประชุมประธานาธิบดีโจไบเดนวัย 81 ปีมีกำหนดขึ้นเวทีกล่าวปราศัยต่อสมาชิกและผู้แทนพรรค 4,000 คนรวมถึงผู้ชมทางโทรทัศน์ทั่วประเทศว่าเพราะเหตุใดรองประธานาธิบดีแฮร์ริสจึงสมควรได้รับเลือกให้เป็นประธานาธิบดีคนที่ 47 ซึ่งจะสร้างประวัติศาสตร์และเป็นสตรีคนแรกที่ได้รับการเป็นประธานาธิบดีสหรัฐค่ะ ต่อจากนั้นในวันอังคารอดีตประธานาธิบดีสหรัฐบารักโอบามาจะขึ้นกล่าวต่อที่ประชุมใหญ่พรรคเดโมแครตตามด้วยอดีตประธานาธิบดีบิลคลินตันในคืนวันพุธปิดท้ายด้วยรองประธานาธิบดีแฮร์ริสและผู้ว่าการทิมวอลส์ผู้ลงสมัครในตำแหน่งประธานาธิบดีและรองประธานาธิบดีที่จะขึ้นกล่าวในคืนวันพฤหัสบดีผลสำรวจคะแนนนิยมล่าสุดค่ะชี้ว่าแฮร์ริสมีคะแนนสูสีอย่างยิ่งกับอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ตัวแทนจากพรรครีพับลิกันและมีคะแนนนำเล็กน้อยในรัฐที่เป็นรัฐสมรภูมิหรือ Battleground States ที่จะชี้ขาดผลการเลือกตั้งประธานาธิบดีในเดือนพฤศจิกายนค่ะช่วงหลายวันที่ผ่านมาประชาชนอเมริกันหลายพันคนเข้าร่วมฟังการปราศัยหาเสียงของแฮร์ริสและวอลซ์ในหลายรัฐแต่สำหรับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งส่วนใหญ่การประชุมใหญ่ที่นครชิคาโกจะถือเป็นครั้งแรกที่พวกเขามีโอกาสได้ยินเธอกล่าวปราศัยหลังจากประกาศตัวชิงตำแหน่งประธานาธิบดีอย่างเป็นทางการก่อนหน้านี้แฮร์ริสปฏิเสธการแถลงข่าวและการให้สัมภาษณ์แบบตัวต่อตัวกับสื่อหลายแห่งโดยบอกว่าจะเริ่มให้สัมภาษณ์หลังการประชุมใหญ่ในสัปดาห์นี้ให้ผ่านพ้นไปก่อนค่ะและนี่คือทั้งหมดของ IMCTNEWS Podcast กับ 5 ข่าวเด่นประจำวันที่เสิร์ฟถึงคุณดิฉันสรัญธรแก้วเวียงชัยรายงานค่ะ